โอ้เอา แอปล่ะ โอเค ถ้า โอเค สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ผมเชนแอนยาเกมมิ่งวันนี้ก็จะอยู่กับเกม Friday Night Funkin' กันอีกแล้วนะทำไมตัวแอปมันหายอ่ะ วันนี้ก็จะมาถ่ายด่านใหม่นะ มันชื่อว่าคาบิใช่ไหมโอเค เพื่อเป็นการ โอเคท่านผู้ชมมาแล้ว go ใช้สมาธิเหมือนเดิมนะ ขออนุญาต ตืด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  กดผิดกดผิด ปีดปอดปาติด อ๋อ ปอดปาปีปาปูปาปูปาปู โอเค นะ ความจริงผมเล่นไปแล้ว นั่นแหละ เพื่อน ผมก็เป็นเทพใช่ไหมแบบ กระจอกมากนะ คาบิ คาบิแกกระจอกเกินไปอ่ะ เออ พูดต่อหน้ามันเลย มันเป็นแฟนเก่าของแฟนเราใช่ไหม ปั๊ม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  เออ อย่าลืมไปกดติดตามช่องเพื่อนผมด้วยนะเปานะ เขาเป็นคนบอกเองว่าตัวนี้ชื่อคาบิ โอ้ แม่งแหลกแหลกแหลก มา โอ้ยแหลก เจ็บช่างมัน โอเค เออ ว้าว รีบจบสักที เอ้ย ผ่านแล้ว ผมรีบปิดคลิปดีกว่า โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้